มาแล้วนะครับผม ROG Phone 9 คนนี้มันไม่ใช่ 9 ธรรมดา คือ ROG Phone 9 Pro นะครับผมมือถือซุปเปอร์เรือธง gaming สุดใจนะครับผมสำหรับใครที่ชอบเล่นสายเกมถือหรือว่าคนที่ชอบมือถือแรงๆเรือธงคุ้มและใช้ได้ทุกวันเหมาะกับทุกคนกับราคาเพียงแค่ 37,800 บาทที่ Tree Mobile เท่านั้น ต้องอย่างนี้มือถือราคา 30,000 กว่าบาท Matrix Dot นะครับผมสีแดงๆเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมนะครับเปิดออกมาโอ้ กล่องยกขึ้นมาเลย คิดมาดีนะครับผมคิดมาดี ผมขอหยิบมือถือออกมาก่อน อ๋อเป็นฝาเฉยๆหน่อเปิดว่าแบบฟึบ สิ่งต่างๆอยู่ในนี้ตัวนี้จะเป็นตัวแรม16 กิกนะครับผมความจุ512 กิกนะครับผมอะแดปเตอร์นะ65 วัตต์สายชาร์จไว Type C เห็นนะเข็มจิ้มซิมนี่สิ่งที่ผมชอบที่สุดเลยนะ เป็นเคสพลาสติกตัวนี้สำหรับลูกค้าที่ซื้อที่ Tree Mobile นะครับผมเลือกได้นะของแถมฟิล์มกระจกตรงรุ่นหรือจะเอาเป็นตัวเคส เปิดเครื่องแล้ว ขอบเครื่องตัวเครื่องก็โอเคนะครับผมกล้องใหญ่มากกล้องใหญ่ขึ้นสำหรับจุดเด่นของ ROG Phone 9 นะครับผมหน้าจอ 6.78 นิ้วเป็น AMOLED Flexible ของทาง Samsung มันดียังไง Refresh Rate 185 Hz ฟังไม่ผิดนะครับ 185 Hz แล้วไอ้ความ flexible ของมันคือเวลาเรากดเวลาเรา touch เนี่ยมันจะมีความนุ่มนวลมากกว่าจอปกตินะครับผมแล้วก็การตอบสนองมันค่อนข้างจะไวกระจกเป็น Gorilla Glass Victus 2 รอบตัวเครื่องเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับผมฝาหลังเป็นพลาสติก Shoulder Trigger ยังมีมาเหมือนเดิมนะสำหรับการกดแบบ Ultrasonic ทำให้เราโกงมากขึ้นเวลาเล่นเกมนะ กล้องเนี่ยปกติมือถือ gaming เนี่ยจะให้ตัวกล้องมาแบบว่าคนเล่นเกมไม่ถ่ายรูปหรอกซึ่งจริงๆไม่จริงแล้วก็ผู้บริโภคก็พยายามจะบอกว่าเฮ้ยใส่มาดีๆตอนนี้ ASUS จัดการให้แล้วนะเป็น Sony Lytia ความละเอียด50 ล้าน f 1.9 แล้วก็มี gimbal กันสั่นในตัวด้วยนะครับผมแล้วก็ตัว Telephoto ตัวเนี้ยจะให้มาที่32 ล้าน Ultra Wide 13 ล้านและกล้องเซลฟี่ข้างหน้าเห็นอย่างเงี้ยครับเล็กๆอย่างเงี้ยครับ32 ล้านต้องงี้สินะครับผมสำหรับตัวมือถือที่จะใช้เป็นเครื่องหลักจับดูแล้วก็ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่มากนะถ้าเทียบกับ S24 Ultra ใหญ่กว่าเยอะนะครับผมชิป Snapdragon นะครับผม8 Elite แรงที่สุดนะแรงกว่าตัวเดิม ครั้งนี้ปกติเวลาเราเปลี่ยน Gen Snapdragon มันจะแรงกว่าประมาณ 15% 20% 25% ครั้งนี้ 40% นะครับเปอร์เซ็นต์ 40% เลยแล้วก็ตัวการ์ดจอแรงขึ้น 47% จุดเด่นคือการทำ chamber หรือระบบความร้อนที่มันเป็น heat sink คล้ายๆในคอมพิวเตอร์เลยคือมันจะแปะลงไปในชิป conductor ต่างๆทำให้การระบายความร้อนและเล่นต่อเนื่องได้นานยิ่งขึ้นพร้อมระบบ pass-through จากแบตเตอรี่เสียบชาร์จปุ๊บใช้ไฟนะครับผมจากสายไม่ได้จากแบตลดความร้อนลงไปได้อีกนะยังไม่นับว่าเรามีระบบความระบายความร้อนจากพัดลมนะครับผม พัดลมต่างๆที่สามารถติดตั้งได้บนตัวนี้แรมนะครับผมถ้าตัวนี้ 16 ที่เราขายอยู่จะเป็นตัว Pro 16 กิกความจุภายใน 512 นะครับผมแบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ที่ 5,800 มิลลิแอมแต่ชาร์จไว 65 วัตต์ ชาร์จไร้สาย 15 วัตต์นะครับผมกันน้ำกันฝุ่น IP 68 ซึ่งเป็นข้อด้อยที่ผ่านมาตลอดของมือถือ gaming ที่ต้องเปิดมีรูให้ระบายอากาศบ้างทำให้การกันน้ำกันฝุ่นมาจะไม่ได้ดีเท่าที่ควร จุดเด่นของตัว Pro เขาคือตัว Anime Dot ตรงนี้ ซึ่งจะ sync กับเกมนะครับ เช่น ROV ก็ได้เวลาเราฆ่าแบบ Pentakill Mega Kill มันจะขึ้นเป็น anime พิเศษอยู่ข้างหลัง กล้องถ่ายรูป anti dot ต่างๆ นะ เดี๋ยวเราจะรีวิวเต็มๆให้อีกครั้งหนึ่งอีกคลิปหนึ่งนะ บนช่องทาง วันนี้ก็คร่าวๆไว้ตรงนี้ก่อนสำหรับตัวรุ่น 9 Pro แต่เรามีอีกหนึ่งตัว ตัวนี้เป็น ROG 9 FE เหมือนกันเลย แต่ตัวนี้จะเป็นรุ่น Fan Edition Snapdragon 8 Gen 3 สิ่งที่ปรับปรุงก็คือเรื่องของราคา ราคาตัวนี้จะอยู่ที่หลัก 20,000 เท่านั้นนะครับผมเป็น 27,800 บาทที่เราขายณเวลานี้ สิ่งที่มันลดน้อยถอยลงไปจะเป็นเรื่องของตัวไฟ LED ข้างหลังที่มันจะไม่ได้เป็น Animation Matrix ที่มันเป็น dot แล้ว มีเคส มีหัวชาร์จ 65 วัตต์ แล้วก็มีสายชาร์จเช่นเดียวกัน ขออนุญาตแกะตัวเครื่อง อันนี้คือขนาดตัวอันนี้คือเครื่องข้างหลัง นี่คือเครื่องด้านหน้านะนี่ข้างหลังดูตรงกล้องนะครับผมจุดสังเกต นอกจากตัว CPU นะครับผมจะลดลงไปก็จะมีในส่วนของตัวกล้อง ตัวนี้ยังไม่มี telephoto นะครับผม ตัวนี้จะครบเครื่องกว่าในเรื่องของกล้องเล่นเกมอ่ะเหลือไหมเหลือๆแหละ จริงๆชิป Snapdragon 8 Gen 3 เนี่ยก็ค่อนข้างจะแรงแล้ว แล้วก็เหมาะกับเล่นเกมแทบทุกเกมแล้วแหละบนมือถืออะเอาจริงๆปรับสุดได้เลยนะครับผม refresh rate ก็เท่ากัน แต่ตัวนี้จะเป็น AMOLED นะครับผมธรรมดาไม่ใช่เป็น Flexible นะครับผม ถ้าอยากจะลองใช้ดู เอ๊ะมือถือ gaming เป็นยังไง ผมบอกเลยนะว่าจริงๆอ่ะมันไม่ได้ต่างถ้าคุณใช้ Android อยู่แล้ว ผมว่ามันไม่ได้ต่างเลย แล้วก็ศูนย์ไทยก็มีนะฮะ ตัวนี้วัยรุ่นใช้ก็ดูเท่ดูแตกต่างสำหรับผมนะ ถ้าผมไม่จีว่าติดใช้ปากกา ผมก็จะใช้ตัว ROG เป็นเครื่องหลัก ราคาผมบอกเลยว่าดีมาก เช่นเดียวกันทั้ง 2 รุ่นซื้อกับ Tree Mobile ตอนนี้ก็แถมนะครับผมแถมเคสหรือฟิล์ม แต่ถ้าเกิดคนแรกนะ ใครนะครับผมที่ซื้อก่อนคนแรกก็จะได้เป็นกระเป๋า Sling Bag slash ROG แบบนี้นะ เราไม่ขอแกะเอานะ เพราะว่าจะได้เก็บให้ลูกค้านะครับหลักๆประมาณนี้เดี๋ยวคลิปรีวิวละเอียดตามมาอีกทีหนึ่งครับ ก็สนใจทักเข้ามาเลย Mobile IT ต้อง Tree Mobile นะครับผม